สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ25 พฤษภาคม 2565 ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ก็ออกมาให้ข้อมูลว่าตัวเขานั้นต้องการเจรจาโดยตรงเพื่อยุติสงครามกับรัสเซีย และต้องเป็นการพบหารือระหว่างตัวเขาในฐานะผู้นำยูเครนกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเท่านั้นไม่ใช่การเจรจาผ่านคนกลาง ขณะเดียวกันผู้นำยูเครน ก็บอกว่าหากผู้นำรัสเซียเข้าใจสถานการณ์อย่างถ่องแท้การเจรจาระดับผู้นำคงเกิดขึ้นและทั้งสองฝ่ายร่วมกันแสวงหาหนทางที่เป็นไปได้เพื่อยุติการสู้รบที่ยืดเยื้อล่วงเข้าสู่เดือนที่ 4 นอกจากนี้ เซเลนสกี้ยังคงยืนยันว่ากองทัพยูเครนนั้นจะเดินหน้าต่อสู้จนถึงที่สุดเพื่อที่จะทวงคืนดินแดนทั้งหมดที่สูญเสียไปหรือกำลังอยู่ภายใต้การยึดครองของทหารรัสเซียและกองกำลังสนับสนุนรัสเซียอย่างไรก็ตาม ตัวเขานั้นยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับว่าความมุ่งมั่นนั้นจะกระชับพื้นที่คืนจะรวมถึงคาบสมุทรไครเมียด้วยหรือไม่ แม้ว่าก่อนหน้านี้หัวหน้าข่าวกรองของยูเครนนั้นออกมาบอกนะครับว่าในเดือนสิงหาคมก็มั่นใจว่ากองทัพของยูเครนนั้นจะเข้าไปในส่วนของไครเมียเพื่อที่จะไล่ ยึดพื้นที่ไครเมียคืนกลับจากรัสเซียให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่ทางด้านดมิโทรคูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนยังคงคาดหวังว่าองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้จะประกาศเขตห้ามบินเหนือท่าเรือทุกแห่งในยูเครนเพื่อให้เรือบรรทุกสินค้าที่ยังคงติดค้างสามารถเดินทางออกจากท่าเรือได้อย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามนาโต้นั้นก็ยืนกรานตั้งแต่ช่วงต้นสงครามว่าจะไม่เป็นผู้ประกาศเขตห้ามบินอย่างเด็ดขาดเนื่องจากว่าการดำเนินการเช่นนั้นเท่ากับเป็นการที่นาโต้จะกลายเป็นคู่สงครามโดยตรงกับทางด้านรัสเซีย ในขณะที่เมืองมาริอูโปซึ่งเป็นเมืองสำคัญริมชายฝั่งทะเลทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครน ตอนนี้จำนวนพลเรือนในพื้นที่ซึ่งเสียชีวิตจากสงครามสะสมมากกว่า 22,000 ราย แน่นอนว่าสถิติจริงนั้นอาจจะสูงกว่าตัวเลขที่มีการเปิดเผยกันออกมา นอกจากนี้เนี่ยครับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นของเมืองมาริอูโป ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าล่าสุดนั้นเนี่ย มีการพบศพ จำนวนประมาณสัก200ศพอยู่ในชั้นใต้ดินใต้ซากตึกในมาริอูโปนะครับแต่ว่าไม่ได้เจาะจงว่าซากตึกที่ว่านั้นเป็นซากตึกบริเวณใด ในขณะที่สถานการณ์สู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียในพื้นที่ที่เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงในภูมิภาคดอนบาสโดยเฉพาะในแคว้นโดเนสและลูฮานที่กองทัพรัสเซียโจมตีอย่างหนักจากทุกทิศทาง ทั้งนี้เนี่ยเวลานี้ก็บอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นตีโอบเข้าไปจนเหลือพื้นที่ซึ่งน่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่กองทัพยูเครนนั้นสามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ เซเลนสกี้ก็เคยออกมาบอกนะครับว่าจุดตรงนี้มันกลายเป็นเหมือนว่า ตอนนี้เป็นนรกสำหรับทหารยูเครนเพราะว่าถูกปิดล้อมไว้แทบจะทั้งหมดในขณะที่มีประชาชนติดค้างอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวประมาณ 15,000 นายไม่สามารถที่จะฝ่าวงล้อมของทหารรัสเซียออกมาได้ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้าน รัสเซียแล้วก็ยูเครน หากว่าคุณผู้ชมนั้น ชอบข่าวสารต่างประเทศก็ฝากทุกท่านนั้นเนี่ยครับกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsเอาไว้ด้วยครับ